สวัสดีครับ คลิปก่อนหน้าที่เพื่อนๆตามลุงเด่นไปเที่ยวตลาดล้านเมืองที่จังหวัดเชียงรายนะครับ แถวๆตะเคียนคู่เนาะเลยไปทางวัดท่านวอนะครับ ใกล้ๆกับตรงข้ามกับ Global House นะครับ เรามาเจออาหารทะเลสดที่นี่ถือว่าราคาถูกและก็ถือว่าโอเคมากสำหรับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอไปดูว่าเราจะได้เมนูมารังสรรค์แบบไหนนะครับ
โอ้นี่ห้ากิโลได้เยอะขนาดนี้เลยนะ <laughs> นี่ครับ จัดเต็มเต็ม ปลาโทนี่ครับ
ยังนี่น้ำจิ้มนี่ น้ำจิ้มเชฟพงนี่หน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะ
งานยังคนยากเลย
ปัดโทนี่กันนะพี่ เอาละครับมาดูครับหน้าตามัน
งานเดียว
น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาตลาดไปรอบนะครับจวด
พอ
จวดจวดอืม ใหญ่ๆครับจัดไปกินกับสาระแหน่ให้น้อย อู้ครับ
มาแล้วครับผม
อ่า จิ้มไปฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปใส่ปลาเดียว
เดี๋ยวลองกล้องเลยกัน
ครับผมไป อืม พยายามจะไปสมัครนะเพชรนะครับ
ครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวจัดหนักเสำหรับเชฟพงวันนี้ปีใหม่ กินจนกล้ามขึ้นแน่นอนครับวันนี้สำหรับกุ้งเกือบห้ากิโลครับกุ้งห้ากิโลเขาจะจัดแบบตั้งนักเลยวันนี้นะดู เพื่อเชฟพงจะทำเมนูอย่างกินนี่นี่ครับกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆครับจัดกันเต็มๆย่าง สาใจแน่นอนเดี๋ยวโชว์หน่อยโชว์หน่อยกัน เยอะขนาดไหน นี่ครับต้องจัดกันแบบนี้สำหรับปีใหม่เขา โอ้ดูเอา นี่ครับ
เสียโจรวะเนี่ย
ฮะ
เสียโจร
อืมจัดกันแบบนี้เลยครับสำหรับกุ้งแม่น้ำเดี๋ยวจุดไฟ เผากันแซ่บๆเชฟพงจะเป็นคนทำน้ำจิ้มครับวันนี้เขาจะจัดกันเต็มๆแน่นอนครับนอกจากจะมีกุ้งนะครับวันนี้มีกุ้งแม่น้ำเนาะมี ไส้หวาน กระเพาะหมูมีซี่โครงวัวอีก ไม่ได้ชุมนุมกันเลยแค่กินกันนิ่งๆนะครับไม่ต้องมีใจอย่างเดียวชด สดหรือว่าใจจ้อนรวมกันแต่เขาจะกินแบบกินไทยกินมันนะกินกันแบบเต็มๆนะครับสำหรับเมนูนี้ครับดู กุ้งแม่น้ำนะครับ
ปีใหม่ลุงเด่นมาดำหัวเชฟพง
สุดยอด ตัวเก้าด้วยกันแล้วหัวเบิ้ลตัวเก้าเป็นล้าน จัดกันเต็มแน่นอนรอที่ตามครับ โอ้โห นะครับจัดกันเต็มๆไปเลยสำหรับเมนูเย็นนี้ครับจัดกันเต็มๆ กุ้งเผาโอ้โห ใหญ่ๆเลย เอาแม็กสวัสดีครับ เอาละครับจัดกันเต็มๆนี่ยางยางเผาไฟแห้งๆยิ่งกุ้งนี่มันต้องไฟอ่อนครับต้องไฟแห้งๆนะครับมันถึงจะสุกดีไม่กินปีใหม่เขาครับ เรียงเรียง ดีครับจัดกันเต็มๆเลย ระหว่างที่รอก็เอาย่างไฟแห้งๆนะครับมันถึงจะอร่อยเอาย่างไปเลย จัดกันเต็มๆครับ
ครับผมนี่เรามาดูหน้าตามันกินเอานะครับเรืองๆเลยนะครับย่างพวกนี้ต้องไฟแรงๆนะครับน้ำจิ้มเรากำลังจะเริ่มต่ำแต่ว่าเมนูเขาเริ่มไปก่อนแล้วครับนี่มีหลายเมนูครับวันนี้จมมันยังมาซาใจซาใจนี่
น้ำจิ้มนี่หลุ่น ลาดตัวบดตัวกุ้งปอเลยเนี่ย
เยอะอะเต็มโคกกันเนาะมีขิงด้วยนะครับอย่าลืมเนอะอย่าลืมขิงนะครับ
ขอพี่กัน
ขิงกระเทียมแล้วก็ เชฟพงใส่หอมแดงไปด้วยหน่อยเดี๋ยวใส่น้ำตาลปี๊บครับใส่น้ำปลาใส่น้ำมะนาวลงไปแซ่บแน่นอนครับ
มันเป้วันนี้นึกแม่
โอ้โหนี่ครับเต็มครับ มาดูทางนี้หน่อยนี่เริ่มได้นะครับ ป้าตัวหอมๆเลยย่างพอดีพอดีครับไฟต้องแรงๆเนี่ยไปน้องมันถึงจะเหมาะครับ ใจเนอะเชฟพงษ์เนอะกุ้ง กุ้งจะซุกกันนะ
เฮ้ยโทรบอกแม่ผมมันต้องแยกกินไรเนาะ <laughs> กุ้งหนักขนาดเลยอ่ะ ไปช่วงเป็นจิ้นเอาไปซอกเลย
เออเปิดมาปิ้งแค่นี้เองนี่เปิดจะเอากลับบ้านนี่มาโชว์ไปไหน
โอ้ดำหัวผมแล้วเสีย
เอาละครับจัดกันเต็มๆแบบนี้นะครับวันนี้ครับน้ำตะไคร้ต้มจนเหลืองเลยครับใบมะกรูดลอยฟูฟอกนะเราจะเอาไส้หวานครับเขาเรียกว่านี่คือกระเพาะหมูครับลงไปต้มเลย ต้มน้ำมันแข็งนะครับเออ ต้มนานๆครับต้มจนมันเอ่อ เปื่อยไปเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูมาแล้วครับ ผงเสร็จยังนี่น้ำจิ้มนี่ ปลาลงมานะครับนี่พร้อมรับประทานนะครับเซตแรกของเขา
เนี่ยวะ
มาดูครับมาดู ไส้หวานครับนี่ อันนี้ต้มจนเปื่อยนะครับอร่อยมากไส้หวานหรือว่ากระเพาะหมูนะครับ
อะไรเขามีแหละ
ต้มใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดเยอะๆครับนี่ กินกับน้ำจิ้มครับปลาโถ อย่างนี้น้ำจิ้มนี่น้ำจิ้มเชฟพงนี่หน้าตาจะเป็นแบบไหนเนาะ
งานมีคนยากเนี่ยกะ
ปัดโทษนี่กันนะพิง
เอา
เอาแล้วครับมาดูครับหน้าตามัน
งานเนี่ยคนเนี้ย
พอพอปั่นน้ำพริกหนุ่มอ่ะผมก็หาแคบหมูแล้วเลย
ฮะ เอาน้ำห้าใส่แค่น้อยถ้าจะเข้าท่าเฮ้ย เดี๋ยวมันต้องเจอน้ำปลาแล้วก็เจอมะนาวมะนาวต่อครับมันถึงจะมันถึงจะผสมผสานให้ดูได้เนาะ หน้าตาได้กว่านี้น้ำตาน้ำจิ้มเมื่อกี้กล้องบอกโฟกัสครับ นี่อ่ะปรุงเลย โอ้ใจใจพลังต่ำเหมือนกับเปิ้นเปิ้นอย่างก็ใจเครื่องปั้นเลยนะนี่นะโอ้มะนาวมันปอเลยเนาะนี่นะ
กำกำตรงนี้
เฮ้ยทำไมน้ำจิ้มน้อยน้ำน้อยอ่ะ
อ๋อมันก็ได้นะ
มะนาวเหรอ มะนาวประมาณสามแกนมันนี่ครับใส่มะนาวเยอะๆอ่ะ
อ่ะปรุงกัน
ปรุงเลยปรุงเลย
ว้า
นี่
มะนาวเดี๋ยวนี้
จัดไปครับปืดเขาให้ ใส่เข้าไปปืดนี่ครับอืม
เห็นหน่อยไหม
ไอ้มัก
โหดูสีสันพริกมันจะดำนะครับพริกเขียวนะผสมกับพริกชี้ฟ้าให้หน่อยครับเพื่อเพื่อสีสันเนาะ แล้วก็คนเลยดูดู
นายตู้มีครับ
คลิปนี้ลงทุนพันหนึ่งนะเชฟผมเอาน้ำจิ้มให้มันน่ากินให้มันอลังการงานสร้างเลยนะน่ากินชมๆนะกล้องโฟรอกล้องโฟกัสแป๊บหนึ่งนี่ครับโอ้โห
พริกประมาณสามร้อยแกน
เนื้อ อืมเอาปลาร้าใส่เข้าไปเนาะแล้วก็มีมะเขือเทศตำใส่ไปด้วยเนาะก็เป็นน้ำพริกปลาร้าเลยเนาะนี่เนาะ
อ๋อ ผมก็ได้แคบหมูไข่ต้มมันเลย
โอ้คุ้มค่ากุ้งเนี่ย
โอ้ฝีมือความอร่อยมันอยู่ที่นี่
นี่นะเออเนี่ยครับก็คิดถึงน้ำพริกขี้กาน้ำพริกมะขาม
ครับผม
<laughs> มาคิดถึงน้ำน้ำจิ้มบอกคิดถึงน้ำจิ้มกุ้ง
มันบล้ำแสดงว่า
อืมมะนาวมะนาวใส่น้ำนัก
รับ
มาแล้วครับมาชิมดูหน่อยนี่อันนี้จิ้มแบบนี้เลยเนาะ
เอา
ชิมดูหน่อยก่อนทำไมมันเข้มข้นจังเลยเนี่ยโอ้แต่ว่ามันก็เหนียวเนื้อครับใส่น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บไปหน่อย จิ้มจิ้มแบบนี้ครับขอโทษ มาคำแรกของวันครับเป็นออเดอร์ออเดิร์ฟครับ
หมดมันนั่งก็แบบหมด
ชิมดู อืม
ไปได้ไปได้
ขาดต้มหน่อย
เอาส้มหน่อยเหรอ
แต่อร่อยโอเคขาดน้ำปลาด้วยหน่อย ขาดน้ำตาลหน่อย โอ้ขาดน้อยเดี๋ยว ขาดความอร่อยเลย อร่อยละรับละรับละใส่มะนาวโอเคแล้ว ใส่มะนาวใส่น้ำปลาหน่อย อืมครับดู น้ำพริกกะปิที่ท่านเห็นนี่เราก็กินกับไข่เจียวนะครับชะอมนะครับแม่เนาะ
ฮะ
มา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 ไอ้ซ้ำเทียนซ้ำครับ
ของไปดีกินที่ไหนหนามเต็มต้นนั่น
คนรอคอยนะครับ พอค่ะเพราะว่าถ้วยแบงกับถ้วยแบงกันมันจะตามหมดเลยเหรอ
แบ่งแล้วแบ่งเนี่ยอ่ะเนี่ยผมจะได้แพ้
เอานะครับมาดูน้ำจิ้ม ทำไมกล้องผมนี่กล้องผมโฟกัสจ้ามากเลยนี่ครับน้ำจิ้มกุ้งนะอ่าเชฟพงษ์ลองชิมดูหน่อยสักตัว
ตัวเดียวน่ะ
ตัวเดียวพอแล้วมันแป้งนะ
โอ้ปีโมปีใหม่เตี๋ยเนาะ
เดี๋ยวเอาไปบ้านแล้ว
เอาเลยครับ
เขาต้องเด็ดหัวออกก่อน
เพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเก็บไปกินบ้าน
หมอมันนะ
ครับผมเขาเขาเขาผ่านกินตัวก่อน
อ๋อมันเป็นยังเพื่อเอาถุงมาแล้ว
มือมาสั่น
นั่นน่ะดอยดอยดอยฮะมันหลายวันแหละคุณห้ามหลายวันอ่ะ มาแล้วครับผม
อ่า จิ้มไปฟ้าตัวเดียวเดียว
โอ้ไปใส่ปากเดียว
เดี๋ยวลองกล้องเลยแก
ครับผมโอเค อืม พยายามจะมาสมัครนะเพชรกันละ อืม จะอีกชื่อมันมันกันเนาะ
ถูกใจอยู่มันก็
ปัดต้องทำมาถูกใจกันไปเจลายแล้ว
หัวเนี่ยหัวใครก็บางตัวในหัวนี่แบบมีแบบนี่เลยเหลืองๆนะครับ อืมจิ้มจิ้มไปแบบมีทุกอย่างเลยตัวนี้
อ่ะจิ้มแห้งเลยกะ อื
น้ำลายไหลตัวเบยน้ำลายไหลตัวครับ
อืม
โอ้โหสุดยอดครับเชฟพงษ์เขาเป็นไงไม่นี่รสชาติกุ้งเผาซาใจกินปีใหม่ก็
ครับผม
ซาใจครับเช
ขอบคุณเอาเดนที่มาดำหัว
เออ เอาไหนจะมาดำหัวหลานหลานนะครับมามามาหันมาดำหัวมันบ่เคยมาดำหัวเขาเขาก็บ่เคยดำหัวมันเชฟพงษ์ว่ะ
ได้ได้เอาต้องมาก่อนยุคนี้มันเปลี่ยนแปลงแล้ว
โอ้โห ดำหัวนี่มันต้องเอาข้าวมีส้มปล่อยมันก็
ครับผม
เอาอย่าง
สองเอาปัจจัย
ซอง <laughs> เอาเอาสตางค์อย่างเดียวครับช่วงนี้ เออนี่ครับปิ้งปลางปลายปลางหางกับหางไรนู่นซุ่นก็คือจัดกันไปเรื่อยๆครับยังเหลือเยอะนั่งกินกันไปยาวๆครับต้มไส้เขากำลัง อุ่นแบบได้ตีเลยนะครับวันนี้ ครับ
กี้บอกแม่เอาซองมาใส่มาดับเดียวเหรอ
อืมมามาจ้าดีกว่ามาเดี๋ยวมันหมดก่อนเนี่ย <laughs> อาจจะได้ตีเลยครับไปตามเชฟพงไปดู ดูครับอือหือ ครับ
ไปเข้าเกียว
ฮะ
เข้าเกียว
เข้าเบาแล้วครับนี่เบาเข้าครับ
เอา
<laughs> เข้าเบาเกียวเบาเข้าแล้วครับเอ
ไปไกลๆ
อเข้าไปไกลๆพี่น้องกินกุ้งอย่างเดียวครับดูฟ้าดู จริงๆมันมีจานนกขวบนะมันปิ้นไว้ปุ๊บเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้เลยนะ เข้าเบาเกียวครับเอาเข้า
จริงๆมันจะมีซองมาใส่ใส่ใจใส่ใส่ใจพริกบ้าน
ฮะ <laughs> เอาละครับนั่งกินกันไปเลยๆยาวๆครับปุ่นต้มไส้ของกันอยู่ปู๊นะครับใครจะได้ชิมกันละเขาจะมีกุ้งเผาเด็ดนะก็จะมี กุ้งแช่น้ำปลาแบบสดๆครับแช่น้ำปลาแช่โซดาครับกินกับผักนี่ สะระนงสะระแหน่สดๆครับก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดอยู่ตอนเย็นๆนะครับ เอาไปแช่ไปล้างน้ำโซดาแล้วก็พาหลังเลยอันนี้กินแบบกุ้งแช่น้ำปลาแบบคำโอ้โอ้ครับจัดแบบคำใหญ่ๆนี่ สดๆเลยเขาก็เอามาแจกกับน้ำปลา อืมเดี๋ยวไปผ่าหลังหน่อยนึง นี่กับแกเลยครับ ถือว่าเด็ดมากแต่ว่าหัวครับ เสียส่วนหัวกับส่วนกีมันไปนะ <laughs> เพราะว่าไม่ได้เอามาไม่ได้เอามาทำครับนี่ครับอืม จัดเต็มๆที่ผมจะชิมมันเพื่อให้เห็นว่ารสชาติจะเป็นแบบไหน กินกับน้ำจิ้มแล้วก็เอากินกับเอ่อ ห่อด้วยใบสะระแหน่ครับ เชฟพงอยู่เอาเข้านี่ที่ละนี่ครับพวบดู น้ำจิ้มซีฟู้ดเข้ามาราดไปผมรอบนะครับจวด จวดจวดอืมนี่นะโรยๆอย่างนี้นะครับพี่น้องแล้วก็ใส่ มะนาวตามไปนิดนึง จวบครับ ว้าเถอะ กินกับสะระแหน่กินกับผักหลายๆแบบนี้จัดเต็มๆแบบนี้เลยครับไปชิมดู ปลาโถมาแล้วครับจริงๆถ้ามีมีมะระสดนะมันจะกินแล้วมันจะมันจะโอเคมากเลยถ้ามีมะระสดกินกับไอ้กุ้งพกกุ้งแช่น้ำปูน้ำปลาพวกนี้นะครับเขาก็จะจัดอย่างนี้เลย ซุปซุปก็อร่อยนะแต่ว่าแช่น้ำปลาก็ยิ่งเด็ดครับมันก็จะเข้มข้นนัวนี่ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับจัดไปกินกับสะระแหน่ให้น้อย อู้ครับ อืม ครับสาระแหน่เป็นต้น
แปลงมันงามหลายเนาะ
อืม
กิน
อืมกินไม่ได้เนาะ
หวานเด็ด
มันแปลงมันงามหลาย
เอาเข้าหน่อยก่อน
หายไปกี่ตัวละนับไปด้วยเด้อ <laughs> เดี๋ยวไปใส่จานนั่นน่ะ
อืม แกกินกับแกคนเดียวอ่ะ
เจ๊จิ้ม
อืม อร่อย น้ำนั่นกินจิ้มมันเผาแล้ว
ไม่ได้กินเลยกินได้หรอ ต้องกินหรอกกว่า
จัดกันเต็มๆ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มตัวเดิมไม่แหละ
มันจะโต๊ะไปหรอ
กินแล้วผมต้องบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยห่อแค่ ห่อไอ้สาระแหน่ให้หน่อย อืม บางที เอฟ ซี บอกลุงเด่น มันต้องอธิบายเยอะเกินรำคาญ <laughs> เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเวลาการถ่ายคลิปนะครับ ขั้นตอนการถ่ายคลิปเนี่ยบางทีอ่ะ เพราะว่าผมทำแบบเนี้ยมันไม่มีมันแบบมีสคริปต์ในการจะมาอ่านสคริปต์ว่าอ่าลุงเด่นต้องพูดแบบนี้นะพูดแบบนี้นะนะครับ บางทีเราถ่ายคลิปเนี่ย มันไม่ได้ถ่ายคลิปถ่าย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 แล้วก็จบคือถ่ายปุ๊บ กำลังจะจุดเตาเนี่ยพักไปอีกสิบนาทีนะครับอีกสิบนาทีก่อนผมพูดอะไรไปผมอาจจะจำไม่ได้ไงผมอาจจะจำสคริปต์ตัวเองไม่ได้ พอมาเจอใหม่ว่ากุ้งมันเป็นอย่างนี้นะผมก็เลยผมก็เลยแบบเอ้า จำสคริปต์เดิมที่เราพูดไม่ได้ผมก็อาจจะเฮือนเพื่อนอยากจะเฮือนเพื่อนเพื่อนหู้ว่า มันรสชาติเป็นยังไงหรือเป็นแบบไหนเนี่ยผมก็เลยแบบ เอ่อกำลังอาจจะอู้คำเดิมนะแต่ผมพยายามเนี่ยจะจะอู้ให้น้อยลง <laughs> แต่ที่จริงถ้าเจอกับผมสองคนมาเที่ยวที่สวนเนี่ยผมก็ไม่คน ผมไม่ได้เป็นคนที่อู้เยอะนะอาจจะคนพูดน้อยพูดน้อยต่างหากแหละ
ผมผมก็ไม่ได้อู้นักเนอะ
อู้นะตอนตอนในกล้องอะไรครับ อืม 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 บางทีเราถ่ายคลิป บางคลิปอ่ะอย่างตุ๋นเอ็นเนี่ยใช้เวลาถึงสามชั่วโมง ถ่ายชั่วโมงแรกตอนสับขาสับเนื้อไป แล้วเราไม่ได้มีสคริปต์ ในการในการจะถ่ายทำว่าเราต้องพูดพูดอะไรบ้างอู้อย่างพ่องนี่นะเขาก็เลยเขาก็เลยจำสคริปต์ตัวเองได้ครับมันก็เป็นการถ่ายทำตีแบบใช้เวลาในการถ่ายทำก็อาจจะมีการอู้ซ้ำอู้อย่างพ่องแต่ ผมก็บอกตัวเองตลอดนะว่าพยายามอย่าไปอู้นักล่ำ ก็หลังจากคลิปนี้ไปก็จะอู้น้อยๆมามันน้อย เน้นสาระเน้นเอาเวลาลดลงนะครับ เน้นการกินให้มันได้เยอะๆเนี่ยกินกันแบบโอ๊ะ หวานๆคำใหญ่ๆ
ไม่คน
กุ้งเผามันต้องแล้ว กุ้งสดดีกว่า หวานครับ
มีอันนี้ก่อนมีตีใส่เปียกกุ้งรวมก่อน
มีอ่ะ
เดี๋ยวเขาจะหู้ผมกินนัก
ไม่หลังนะ
ไม่ใช่ไงมัน
มาถึงเวลาแล้วครับ ป้าโถอันนี้ ต้มเหมือนแกงอาหารเนี่ยยิ่งยิ่งเนื้อยิ่งยิ่งดีครับก็ยิ่งจะเปื่อยเนาะ
เคี่ยวโรงเรียนดีนะต้องบนมน เอาเลยอ่ะ
ไส้มันเป็นไส้ขมหน่อยมันเหมือนไส้หวานร้อยเปอร์เซ็นต์ไงเขาก็ต้องต้มเหมือนนิดนึง รู้หมดเท่าเลยเนอะโอ้ได้อยู่เคี้ยวดีอยู่เคี้ยวเต็มปากอยู่เนอะ
ของผมนี่เคี่ยวพักมดตึงปากอะ
นี่ครับไส้หวานพี่น้องเอ้ยดูครับ มาแล้วเหรอ
เอา
ซอยกำเดียวได้มาเลยกันนี่แล้วก็มีเอากระเพาะดีกว่าเอากระเพาะมากินนี่กระเพาะนี่จะเด็ด
รับไปละ
กระเพาะนี่เด็ดนี่อืม
กระเพาะ กินจริงอ่ะ
เอามาซอยให้นะแก
เคียงมันพอเขาต้องเอาเกลือเขาต้องประหยัดช่วยชาติ
โอ้อันนี้เด็ดเนอร์นี่นะปัดโทดูครับ อือหือ กระเพาะหมู
โอ้ น้ำไปแล้วไปแล้วแข้ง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 
ว้าเข้าฮือเลย
มันสะสมเครดิตไว้แล้ว
นี่น้องบ่าวของก่อนนะนี่น้องฮักผมเลยน้องแบงนี่รู้จักกันมาเมื่อนะครับสวัสดีครับน้องบ่าวเขาแบงแบงสุดรอครับ
สวัสดีครับผม
ทับหลังไม่อู้ผมยังนะ
เคยรอ
เป็นผู้จัดการกันมาเดี๋ยวนี้แบง
มาใจครับ
เอ่อแบงอยู่แม่จันนะครับแต่ว่าคนบ้านคนบ้านเดียวกับผมนี่แหละแต่ว่า เคยไปทำงานอยู่พุ่นเนาะเป็นผู้จัดการกันมาเดี๋ยวนี้
ใจครับ
อ๋อมันใจมา
ไม่ได้นะ
อันยังกับมันใจสักอย่างอ่ะจิ้มแบงจิ้มป่ะ นี่บ่าวแบงบ่าวแบง
อันนี้เป็นอย่างเหรอเขาห้องเหรอ
อันนี้ปุ่มปุ่ม
ปุ๋ม
ผมเออ
กระเพาะหมูนี่คนเหนือห้องปุ่มนะนี่ น้ำจิ้มไปไหนน้ำจิ้มเชฟพงเหมือนน้ำพริกกะปิเหรอ
มออยู่
อ๋อหมออยู่นะ
นึกว่าจะ
นึกว่าอำลำได้
ว่ารับอะไรมันกำมีจังวะ ลำอยู่ครับลำอยู่ป้าท่ออย่างมันเหนียวได้ว่านี่
มีบ่คม
มันมันจะเหนียวมีด
มันไปซักอย่างมันหรือเปล่าเนี่ย
มีบ่คม
เดี๋ยวกี้เขาลักมีดไปเหรอ
อืมครับเดี๋ยวนี่กุ้งมันยังเหลือเต็มครับกินกันไปเรื่อยๆยาว
แต่วันนี้ผมมีความภูมิใจจะบอกครับผม
ๆอะยัง
อันนี้ของผมผมจะเอาพริกบ้านเลย
ไหนอ๋อ
หัวนี่
แล้วถามคนหรือยัง
ฮะ
ถามแถวคนถามคนแถวนี้หรือยัง
โอ้กล้าได้กล้าเสียครับ
เอามากินกันแน่ เรียกกับหัวมาฮือหมดแล้ว วันนี้ อู้ไปอู้มายังไม่เรียกกับหัวเนี่ยตัวไปไหนกันนี่กุ้งหมดเลยกะ
อันนี้ไส้ไส้กินหัวเขาแล้วล่ะ นี่กุ้งแพ้ครับผม
เออเนี่ยครับจัดกันนักๆจัดกันเต็มๆครับปออุ้ยแม่อุ้ยก็ได้กินหมดแล้วเนอะปออุ้ยก็แบ่งแบ่งกันไปนะครับแบ่งกันได้กินอู้เล่นกันมาได้นะว่า แต่ว่าเชฟพงเขาเหมาก้าไปล้ำอย่างไปมักอย่าง
เอาหัวสตังค์
เชฟพงนี่มักอย่างก็จะแปลงน้ำพริกอย่างขายก็
นั่นไอ้ประเดี๋ยวนี้ลงวางแผนใหม่ละ
อ่า
จะทำพริกลาบเชฟพง ของแท้ของดีต้องมีเชฟกาเชฟพงหลอกลิ้นอยู่ข้างบนกล่อง
โม นี่อะไรนี่อะไรท่าท่าไหน
เฮ้
กินแล้วแล้วเป็นไรน้ำพริกลาบซุนี่
ตอนเด็ดอ่ะคืนหมดคืนน่ะมันรับมันนอน
งั้นเป็นมีดเป็นมีด
ใส่มันเหนียงอ่ะ โอ้แบ่งไปเอามีดไหนมานี่
นะครับ
อืม
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ดนี่
ตะกี้โดนเอ้ยลากไปมีด
อ๋อ อืมนี่ครับ ก็เป็นมิตรภาพดีๆเนาะก็ไม่ได้ป้ากันเหมือนบ้าแบงแบงนี่ก็เป็นน้องบ่าวผมเนี่ยครับห้องจักสนิทกันมาเมื่ออยู่กันมาเป็นสิบสามปีละ
ต้องวัดคืบนะ
เออ
สามคือ
แถวคืบ
อืม ใจจอนกลางช่วงนี้นะแต่ว่าเชียงไฮ้ก็ถือว่าโชคดีแบงเนาะช่วงนี้เนาะเชียงไฮ้บ่มีบ่มีบ่มีผู้ติดเชื้อครับ
มีละ
แล้วก็ในโรงพยาบาลก็ดูดีขึ้นบ่มีผู้ติดเชื้อบ่มีเอ่อบ่มีคนเป็นไข้ครับเป็นจังหวัดที่ ติดอันดับมาละเป็นศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ละสบายใจขึ้นเยอะครับ
ผมว่าติด
แต่ว่าปกติยัง
ตาดีเยอะ
ทางผู้ว่ายังเปิดปิดถนนปิดจังหวัดอยู่นะครับ เขาก็ต้องให้ความร่วมมือกับจังหวัดตัวเองนะครับเขาก็บ่ได้แบบห้ามออกจากต่างจังหวัดนะ กินกันไปเรื่อยๆกินไปกันไปยาวๆนี่ครับดูแม่งมากินครับแม่งมากินกุ้งเผาเนาะ
กินมาได้ครับ มาของแป้ง
มาของไป
มามาลองสูตรใหม่ผมกะ กุ้งแช่น้ำปูอ่ะ
เออ นี่ครับอันนี้ก็เป็นส่วนของไอ้
กินยาเนี่ยก่อน ยา
เอ่อบนห้องวันอย่างก็เนี่ย
ปุ๋มปุ๋ม
ปุ๋มปุ๋มกับไส้ไส้อ่อนครับ
ได้ก่อนก็ได้หรอ
กินกับน้ำจิ้มนี่ไปกินกันไปนั่งอู้กันไปยาวๆครับ
กระเพาะหมู
ยาก่อนก่อนนี้
กินกันไปยาวๆนะก็เป็นห่วง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันตัวในช่วงนี้เนาะมีหลายๆอย่างหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับขอให้โลกโลกเอาผ่านจากฝันร้ายตรงนี้ไปนะเอาเชฟพงษ์ปิดคลิปมันยิ้มเหรอ
ครับผมสำหรับที่นี่ครับผมเชฟพงษ์กับทำเตียนตีนะครับผมอันไหนที่ บดีกะขออภัยครับผมอันไหนที่ดีก็ฝากติดตามยังไงกับคลิปนี้ครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดติ้งนองเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของลุงเด่นด้วยครับผมยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม
<laughs> อูดีนะแบงเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ดูดีขนาด อีกอะ พระเอกอะ
เดี๋ยว ปิดคลิปแล้วดำหัวเอาด้วยเนอะ
ไปได้ยังเอาต้องทำหัวหลานก่อน
อันนี้ช่วงนี้ห้องเงินห้อนเงินกะ
ครับผม
เชฟพงนี่ห้อนเงินกันนะช่วงนี้ต้องการ <laughs> ต้องการอังเปา ลงทะเบียนกันหมดหรือยัง
คนบอกว่าผ่านว่าเป็นเกษตรกรหรอไฟฟ้ามันเกษตรกรตรงไหนเนี่ย <laughs> ผมไม่เข้าใจ
เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ขอบคุณ คนที่ชอบนะครับก็กดไลค์กดแชร์ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะไปไหนต่อก็ต้องรอติดตามนะครับอ๋อ พี่หมีพี่หมีสั่งน้ำผึ้งมาลูกพี่หมีบอกลุงเด่น สั่งน้ำผึ้งให้แม่ให้ที่บ้านสองขวดเดี๋ยวจัดเป็ดให้ลุงเด่นหนึ่งตัวกับนั่นเล่อีกแล้ว <laughs> พี่หมีเอาจัดกันไปยาวๆครับเจอกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ อืม
ผม
ไปยาวๆ
ผมหันในคอมเมนต์เอา คอมเมนต์บนไลน์เหรอ ลุงเด่นครับ ติดตามเฟซ น้ำผึ้งคุณเกษมให้ด้วยวะสงสัยลุงเด่นกับคุณเกษมเนี่ยคนละคนเนี่ย
คนเดียวกันครับ เฟซบุ๊ก ผมเกษมพรหมเมืองเนาะ
อ๋อ
ผมโอนตังไปแล้วเหรอ
โอ้แล้วก็ส่งแล้วส่งตลอดส่งมาแล้วไม่ไม่เหลือสต็อกเพราะว่าไม่เหลือไปละนี่ปกติกินกุ้งเนี่ยปกติจะไม่เหลือนะซื้อกุ้งมากิโลเนี่ยเวลาย่างกินกันนี่มันไม่ค่อยจะเหลืออย่างนี้นะแต่วันนี้จัดเต็มจัดหนักครับ ปู่ย่าตายายได้กินกันหมดกินกันไปยาวๆเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยววันหลังนี้จะมีโอกาสจะมาถ่ายคลิปกับบ่าวแป้งเขาอยู่น้องบ่าวเขานะเจอกันใหม่แต่ๆครับ
ไปรีวิวอ่างอบอาบอบนวด
ไปตุย
มีด้วยกัน เจอกันใหม่ครับ